คือละ สปอตไลท์มันพังปะเนี่ย คือมันไม่เปิดมาตั้งแต่
ฮะ
สปอตไลท์อันเนี้ย
เปิดไม่ใช่เหรอ
อันเปิดอันเดียวเว้ยเอาแล้ววันนี้ไอ้นี่ก็ไม่เปิดพังปะเนี่ย
สักที
แสดงว่าช่วงหลังมาเขาไม่ถ่ายในห้องน้ำหญิงนะเว้ย
แม้ฉันล้มฉันก็ยังไม่ตาย
ชี้ไหม คิดว่ามีรูรี
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
ฮีรูมคีครูที่รูม
หกล้มคุกคานเท่าไร จบที่ตรงไหน ก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดเท่านั้นจะไม่คุ้มวิตามิน
ยาอะไรอ่ะ วิตามินอีไรอ่ะ
อยากจำว่าครั้ง
เอ็มกินยาแก้โรคประสาทแน่เลยไม่นี้
หนึ่งเคยจำเออ ใช่
ให้เรารู้สึกว่าเราเป็นอย่างงี้ว่ามันคือเป็นไมเกรนหรือว่าแต่เราไม่เคยเป็นไมเกรนนะแต่เป็นแบบเนี่ยเป็นแผงเนี่ย
ใช่ ปวดอย่างเงี้ยมันจะปวดอย่างเงี้ย
เออ
เราเป็น
แล้วแบบคัดจมูกเล็กๆชีโบ
ก่อนเป็นเมนมันจะเป็น ฮะ
คัดจมูกเล็กๆ
แต่ฉัน
หายใจไม่ค่อยออกอะ
หายใจ
แต่เราไม่เคยเป็นไมเกรนเลยนะ
เธออยู่เธอเป็นเพราะเธอเครียดไงนะ
แต่แบบ เนี่ยตรงเนี้ย ขึ้นถึงเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆหันคืออะไร จริงแต่แบบ ไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยเมื่อกี้แบบคือเมื่อกี้เราก็หัวเราะกันตลอดเวลานะแต่ปวดหัว
กินยาแลกแก้โรคประสาท เราว่าเธอน่าจะกินกว่าเราอีกนะ
เนี่ยมันแบบ
พอไม่ได้อยู่กันเธออาจจะคิดถึงเราก็ได้เธอจะอยู่ไม่ได้ก็ได้
ตึงไปหมด อะ
พอไม่ได้อยู่กันเธออาจจะคิดถึงเราก็ได้เธอจะอยู่ไม่ได้ก็ได้
ตัวเราร้อนไหม
นิดนึง
เราจะไปอยู่บ้านเธอ
คอนโดเราเหรอ
จบ
คอนโดสุขุมวิทเหรอ
ไม่คอนโดเราสิ
เหรอ อ๋อ โอ้โห ดีกันนะ โอ้ ก็แปลว่าเราถูกเธอผิดไง
แล้วตกลงดีกันนะ
ไม่รู้
อ่ะมาเข้าไปคืออีหรอ
ดีบู จูลูจีดีบู ตูจีดีกันปู เปิดเพลงดิ
อุ๊ยพี่ คือจังหวะเนี่ยคิดถึงพี่อ๋ำอะบอกตรงเพราะว่าเหมือนพี่อ๋ำสอนแฟนจ๋า เป็นอะไร เราไม่เคยร้องเพลงอะไรให้ใครเว้ย
ไม่ใช่เราไม่ได้ขำ เราแค่ขำ
ที่ร้านก็เหมือนกันเราไม่เคยร้องเพลงอะไรให้ใคร ว่าใครจะมาฟังก็ตามเราไม่เคยร้องอะไรให้ใคร เราร้องตามหน้าที่
ฉันชวนมากัด น้ำเกลือไม่มีวันเบื่อ รับรองหัวใจดีเด่นเลี้ยงทองถ้าหากได้มองตากลมเฮ้ยก็หนัก รักกันไหมหัวใจมันหนักเนื้อ เรากับเธอหัวใจเป็นของเสียว รักกันไหมหัวใจเป็นดีกว่ากอง
แต่เรา
เธอหยุดเต้นไหมเธอลงมา
เราวิ่งแบบวิ่งไม่หยุดเลย3-4 รอบสนุกดี
ทำไมอ่ะ
วิ่งอะไรเงี้ย
ไปอะไรอย่างนั้น ถ้ารักกับฉัน
ขาเปียตั้งแต่วันเสาร์อะ เจ็บ
ฉันชวนมากัด ก้อนเกลือไม่มีวันเบื่อ รับรองหัวใจดีเด่น เลี้ยงทองถ้าหาก